บริการในการที่จะมาบริการผู้บริโภค เช่น เช่น iPhone นะคะ iPhone เป็นสินค้าที่ต้องการในท้องตลาดทั่วไป แล้วแต่บุคคลที่จะต้องการซื้อ และบริการ ความหมายของอุปสงค์นะคะ อุปสงค์จะมี อุปสงค์จะมี จะมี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 จะได้ดูเลยเหรอคะ
ไม่
อุปสงค์จะมี
ดูหัวข้อไว้
ในการอุปสงค์นะคะ ต่อเมื่อถ้ามีการบริการและราคาของสินค้าลดลงความต้องการของผู้บริโภคจะมีมากขึ้น และต่อเมื่อการบริการและราคาสินค้าสูงขึ้น ความต้องการของผู้บริโภคจะมีปริมาณลดลงค่ะ จบแล้วค่ะ เอามานำแกบอก
นะโอ้โห
ไส้